วันนี้อาตมาได้รับนิมนต์มาพูดธรรมะกับ <coughs> ญาติโยมทุกๆคน ให้เป็นคติธรรมตักเตือนจิตใจของเราทุกคน ซึ่งเป็นผู้มีศรัทธาในพระบรมพุทธศาสนา หรือเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า และเป็นมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งของเรา วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ก็เป็นโอกาสดีเราจะได้ระลึกถึงชีวิตของเรา ว่าเรามาถึงนี้จุดนี้ในชีวิต สิ่งที่เราได้ทำมาก็มีอะไรบ้างและสิ่งที่เราจะทำต่อไป เราจะตั้งใจปรารถนาทำอะไรบ้าง อีกอย่างหนึ่งก็วันนี้เราระลึกถึงผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณในชีวิต พวกเรามาเกิดมาในโลกนี้ เราก็ไม่ได้เกิดมาคนเดียว เรามีแม่ มีพ่อ มีปู่ย่าตายาย มีบรรพบุรุษ มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ตลอดถึงครูบาอาจารย์ มีพระพุทธเจ้า แล้วก็มีครูบาอาจารย์ในสมัยปัจจุบันเป็นต้น ทั้งหมด ทั้งบรรพบุรุษและครูบาอาจารย์ เราก็ควรจะสำนึกในบุญคุณ ผู้ที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์อุปถากให้คำแนะนำให้ธรรมะมาก่อน พ่อแม่ก็ให้ธรรมะตั้งแต่วันแรกของชีวิต ด้วยความเมตตากรุณา ครูบาอาจารย์ก็ให้เมตตาให้ธรรมะมาตลอด แนะนำในทางปฏิบัติเพื่อความเจริญเพื่อความสุข ก็ถ้าเราระลึกถึงตรงนี้ ก็เป็นเหตุให้จิตใจของเราเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาทันทีถึงเรายังมีอุปสรรคในชีวิต เรายังมีความทุกข์อยู่บ้าง แต่ถ้าเราสำนึกในคุณงามความดีของ <coughs> พ่อแม่ บรรพบุรุษและครูบาอาจารย์ ความรู้สึกของเรามักจะดีขึ้นทันที คือบุญกุศลจะเกิดขึ้นในใจในขณะนั้น ถ้าเราไม่มี บุญเก่า มาส่งมาถึงจุดนี้ ก็เราเราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ในชีวิต แต่เพราะเราเองก็เคยทำบุญทำทาน รักษาศีลบำเพ็ญภาวนามาก่อน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเป็นเกิดมาเป็นมนุษย์ มีพ่อมีแม่ ดูแลเราตั้งแต่เกิด อันนี้ทั้งหมดก็เป็นผลกรรมเก่า ที่เรา ระลึกถึงแล้ว <coughs> ก็จะเกิดความ ภาคภูมิใจ และถ้าพิจารณาต่อไปก็คงจะคิด เราอยากจะทำอะไรบ้างตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่หรือผู้ที่ ให้ความช่วยเหลือมาตลอด เราตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่และครูบาอาจารย์ด้วยการทำความดีก็คือปฏิบัติธรรมนั่นนั่นเอง พ่อแม่ของเราครูบาอาจารย์ของเราอยากให้เรามีความสุขที่แท้จริงคือความสุขภายใน ความสุขภายนอกก็สำคัญอยู่ทุกคนก็ต้องพยายามแสวงหาปัจจัยสี่เลี้ยงชีวิตให้มีความสมบูรณ์ แต่เท่าที่ดู ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ความสมบูรณ์ความพร้อมทางทรัพย์ ปัจจัยสี่ก็มีอยู่ ความขาดแคลนความลำบาก ทางการ เงินทองก็มีน้อย ถึงเราอาจจะมีความคิดว่าควรจะมีมากกว่านี้ แต่ที่จริงเราก็ไม่ได้ อัตคัดลำบากเท่าไหร่ อาหารมีที่อยู่อาศัยมีเสื้อผ้ามีเงินทองที่จะใช้ไปโน่นไปนี่ก็มีบ้าง แต่ที่สำคัญและที่น่าเป็นห่วงก็คือ ความสุขทางจิตใจ อันนี้ก็ไม่แน่นอน ถึงภายนอกเรายังมีความพร้อมเพรียงด้วยทรัพย์สมบัติ ต้องถามตัวเองเสมอว่าภายในจิตใจเรามันเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเราต้องเป็นเพื่อนของตัวเอง จะรอคอยให้พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์หรือเพื่อนฝูงภายนอกมาดูแลเรา มันก็ไม่แน่นอน เราต้องเป็นเพื่อนของตัวเองก่อน ต้องรู้จักทักถามตัวเอง เรื่องชีวิต หรือภาษาพระเราก็เรียกการตักเตือนตัวเอง ต้องรู้จักเตือน ตน ด้วยตนเอง นี่ก็ต้องรู้จักการพูดคุยกับตัวเองภายในจิตใจ คือทุกวันเราก็มีความนึกคิดเกิดขึ้นที่ใจ แต่ต้องย้อนถามตัวเองว่าความนึกคิดของเรา เป็นเป็นยังไงบ้าง เราพูดคุยกับตัวเองดีไหม สิ่งที่เรานึกคิดขึ้นมาในใจ <coughs> มีประโยชน์ไหม มีเหตุมีผลไหม ประกอบด้วยบุญกุศล มีเมตตาเป็นต้นไหม หรือเราฟุ้งซ่านแพ้อารมณ์ต่างๆ ตามความ โลภโกรธหลงกิเลสตัณหา แล้วก็เอากิเลสตัณหาเข้ามาครอบงำจิตใจ ให้ความนึกคิดของเราแบบฟุ้งซ่านไปคิดปรุงแต่งไปในทางอกุศล นำความรู้สึกทุกข์มาให้ เราต้องถามตัวเองอย่างนี้เสมอ การหยุดถามตัวเอง มองตัวเองสังเกตตัวเองอันนี้เราเรียกว่าภาวนาก็ได้ คือตั้งสติ ให้รู้เท่าทันความนึกคิดของตน ค่อยๆสังเกตแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ตามเหตุการณ์ ถ้าเรารู้สึกตอนนี้เรากำลัง วิตกกังวลมากเกินไป <coughs> เราต้องพยายาม สอนตัวเองให้รู้จักวาง รู้จักปลง ถ้าวิตกกังวลในเรื่องอนาคต สิ่งที่ยังยังไม่เกิด ก็ต้องบอกตัวเอง โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้น มันไม่ได้ช่วยเรา มันเพิ่มความทุกข์แต่ไม่ได้ช่วย หรือถ้าเราฟุ้งซ่านเรื่องอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ที่เราแก้ไขไม่ได้แล้ว หรือเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เราก็ต้องบอกตัวเอง โอ้ สิ่งเหล่านี้ก็ มันเป็นอดีตไปแล้ว ให้วางมันลงไป คือท่านให้เราตั้งสติพิจารณาตัวเอง รู้จักตัวเองให้มากที่สุด แล้วทางที่จะเจริญในชีวิตก็คือมีสติ แล้วก็มีปัญญาให้เกิดในปัจจุบัน ให้จิตใจอยู่ในปัจจุบัน รู้เท่าทันปัจจุบัน ถึงบางครั้งเราก็มีความนึกคิดที่เป็นบาปอกุศลเกิดขึ้นในใจ <coughs> เป็นธรรมดา เราต้องพยายามตั้งสติ แล้วก็รู้รู้เท่าทัน แล้วก็ปล่อยวาง วิบากกรรมก็คือผลกรรมจากอดีต ก็เป็นธรรมดาในอดีตเราอาจจะเคยเผลอ ตามกระแสความโลภโกรธหลง ความคิดวุ่นวายในใจ ความอิจฉาริษยาอะไรก็แล้วแต่เป็นธรรมดา ซึ่งมันส่งผลมาถึงปัจจุบัน วันนี้เราอาจจะมีความคิดไม่พอใจเกิดขึ้นเป็นต้น แต่นี่เป็นผลกรรมเก่า เราต้องตั้งสติในปัจจุบันวันนี้ บอกตัวเองว่า โอ้โอเค ยอมรับอันนี้เป็นกรรมเก่ากำลังให้ผล เรากำลังรู้สึกหงุดหงิด เวลานึกถึงสิ่งที่ไม่ชอบ หรือเห็นอะไรที่ไม่ชอบ เกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นเป็นธรรมดา แต่ที่สำคัญคือให้เรามีสติในปัจจุบัน มีสติในปัจจุบันแล้วก็ดูจิตใจ และค่อยๆแยกระหว่างความคิดที่ เป็นฝ่ายดี ฝ่ายบุญกุศล หรือภาษาพระเราก็เรียกว่าฝ่ายมรรค แล้วความคิดความนึกคิดที่เป็นบาปอกุศล ที่เป็นฝ่ายทุกข์ คือมรรคจะเป็นผู้ชนะความทุกข์แต่มรรคเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มีขึ้น เราต้องพัฒนาสติปัญญาของเรา ให้รู้จักการน้อมความรู้สึกกลับมาดูตัวเองพิจารณาตัวเองแล้วก็แยกระหว่างบุญกับบาป กุศลอกุศลอยู่ในใจ ทุกคนทำอย่างนี้ได้ แน่แน่นอนเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วถ้าเราทำไม่ได้เราไม่ได้มาถึงจุดนี้ ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญาอย่างนี้ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐคือมีสติปัญญามีบุญเก่ามาอุดหนุนสนับสนุน มีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์เป็นศาสดาเอกของเรา ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นบุญเก่าของเรา แสดงว่าเราเคยให้ทานมาแล้วบำเพ็ญศีลภาวนามาแล้วเคยมีความนึกคิดที่ดีมาแล้ว แต่สำคัญคือในปัจจุบันเราต้องสร้างให้มีขึ้นให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือการปฏิบัติธรรมของเรา คือวันปีใหม่เราก็ต้องสำนึกเอาอีกเวลาผ่านไปแล้วอีกปีหนึ่ง อายุมากขึ้นอีกหนึ่งปีแล้ว ชีวิตของเรากำลังจะสิ้นลงไปเราไม่รู้เราจะอยู่ในโลกนี้นานอีกนานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำความดีทุกวัน และจุดเริ่มต้นของความดีอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่จิตใจของเรา ใจเราเป็นประธานเป็นใหญ่ในทุกสิ่งที่เราทำจะพูดอะไรจะทำอะไรลงไปก็ต้องเริ่มที่ใจก่อน ท่านก็ให้ความสำคัญตรงนี้ให้เรารู้จัก ตั้งสติ รู้เท่าทันหรือรู้จัก ใจของตน เสมอเสมอ แต่ถ้าเราเผลอและรู้จักเราเผลอแล้วให้กลับมาดูที่ใจ นี่เป็นเหตุที่ถ้าเรา จัดการชีวิตให้มีเวลาสวดมนต์ภาวนาฟังธรรมเป็นประจำก็จะดีมาก เพราะเวลาเราปฏิบัติธรรมถึงจะปฏิบัติที่บ้านก็ดีหรือมาที่วัดก็ดี ก็เป็นเหตุให้เราสำนึกในคำสอนพุทธเจ้าให้เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมาให้มีความเพียรพยายาม รู้จักตัวเองมากขึ้น จะได้ ค่อยๆแยก ระหว่างบุญกับบาปที่อยู่ในใจ บุญกุศลเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาไว้เก็บไว้ บาปอกุศลเป็นสิ่งที่เราต้องทิ้ง เหมือนที่เราทำงานแต่ละวันในบ้านเราเราทำความสะอาดเราก็ เก็บไว้สิ่งที่ดีมีประโยชน์เราก็เก็บสิ่งที่เป็นขยะเป็นเศษเราก็ทิ้งไปอันนี้ก็เป็นธรรมดาของชีวิตภายนอก แต่เราต้องทำภายในด้วยทำในจิตใจด้วย พอแนวทางมีอยู่แล้ว พุทธเจ้าบอกมาแล้ว หลวงพ่อชาก็บอกมาแล้ว แล้วก็ทั้งพระเณรเมชี ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา ก็ปฏิบัติมาแล้ว ได้ผลดีแล้ว ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นทางเดินดำเนินชีวิตที่จะเกิดผลจริง เกิดความสุขจริง เราไม่ต้องสงสัยตรงนี้ แต่ที่สำคัญคือเรา เราก็จะหากำลังกายกำลังใจมาปฏิบัติหรือไม่ อันนี้อยู่ที่ศรัทธา ศรัทธาจะเกิดยังไง เราก็ต้องฟังธรรมด้วย คบหาสมาคมกับผู้ที่ปฏิบัติแล้ว เช่นเข้าหาครูบาอาจารย์ไปที่วัดบ้าง หรืออย่างน้อยถ้าเราใช้สื่อก็ใช้สื่อในทางที่เป็นประโยชน์ ก็เปิดธรรมะเสียงธรรมเสียงสวดมนต์บ้าง พวกคนเราก็ชอบลืม ลืมพุทธเจ้า <coughs> ลืมพระธรรม ลืมพระสงฆ์เสมอ ที่จะทำให้เราลืมก็คือกระแสกำลังพลังของกิเลสตัณหา โลภโกรธหลง เวลามันเข้ามาในใจ ถ้าเรารู้ไม่ทัน เดี๋ยวหลง เดี๋ยวเผลอ ลืมทุกอย่างก็เป็นได้ ความโกรธพาเราทำลายตัวเอง ทำลายคนอื่นได้ ด้วยกาย ด้วยวาจา หรือด้วยใจ ความโลภทำให้เราทำบาปธรรมขึ้นมาได้ ทำให้จิตใจไม่สงบ ฟุ้งซ่านคิด <coughs> ปรุงแต่งในทางความโลภ จนกระทั่งไม่มีความสุข ไม่มีความสงบบางทีนอนไม่หลับ ดิ้นรนเพื่อแสวงหาสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเราแสวงหาสิ่งที่เราต้องการด้วยความโลภ ถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการ จิตจะไม่นิ่งไม่สงบ จิตจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ ได้สิ่งที่เราต้องการ จะกลัวจะห่วงมันจะหายไป หรือจะขยับไปหาของใหม่อยู่เรื่อยๆ ไม่มีวันสงบ ท่านก็เลยให้เราฝึกสติ พิจารณาธรรม ฟังธรรม พิจารณาธรรม น้อมความรู้สึกกลับเข้ามาในอยู่ในใจเสมอ ตั้งสติแล้วก็เห็นกระแสความโลภมันเป็นยังไง พยายามรู้เท่าทัน เราได้อะไรมาในชีวิตเท่า เช่นวันนี้เราพิจารณาเราได้เงินทองเท่านี้ ได้ความรู้ ได้ความสุขเท่านี้ ก็ให้รู้จักพอ รู้จักพอใจในสิ่งที่มี สิ่งที่เกิด ไม่ใช่ว่าท่านก็ไม่ให้เราสร้างสรรค์สร้างประโยชน์สร้างทรัพย์ภายนอกเพิ่มท่านก็ ไม่ได้ห้ามพุทธศาสนาไม่ได้ห้ามไม่ได้สอนให้เราขี้เกียจไม่ทำงานไม่เก็บเงินไม่ หาทรัพย์สินสมบัติเลี้ยงตัวเองหรือครอบครัว แต่ท่านบอกให้ระวัง เพราะว่า ปัจจัยสี่ก็ยังเป็นที่ตั้งของความโลภได้ใช่ไหม เราก็จะมีความห่วงเราจะได้เท่าไหร่หรือได้แล้วมันจะสูญเสียไปไหม มันจะหายไปไหมมันจะหมดไปไหม ความโลภเป็นอย่างนี้มันไม่มีความนิ่งสงบอยู่ในใจเวลาความโลภเป็นผู้ บังคับบัญชา ใครๆก็เป็นพลังอันหนึ่งพลังงานอันหนึ่งที่จะมาสั่งเราตลอดเวลาเราต้องเอาตรงนี้เอาตรงนั้นบางที่สั่งตรง ลืมศีลลืมธรรม เป็นไปได้ ทำลายความสุขของตัวเองในปัจจุบันและก็เป็นเหตุให้เราสร้างบาป ซึ่งจะนำผลวิบากกรรมกลับมาสู่ตัวเองในอนาคต อันนี้เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เราก็เห็นทั่วไป คนอื่นในสังคมเราก็เห็นบ้างแต่ไม่ต้องไปดูมากดูนิดหน่อยก็พอเราก็รู้เวลาคนแพ้อารมณ์ความโลภ มันจะทำให้เขาทำอะไรลงไปด้วยความเห็นแก่ตัว ไม่ค่อยสำนึกไม่ค่อยรู้สึกแคร์แก่คนอื่นเท่าไหร่ และอาจจะทำอะไรที่เป็นผิดกฎหมายก็ได้หรือเป็นบาปเป็นการเบียดเบียนคนอื่นก็ได้ ท่านให้เรากลับมาอยู่กับใจของตัวเองและอย่างน้อยให้รู้จักพอใจในสิ่งที่เกิดสิ่งที่มีอยู่แล้ว เรามีพ่อมีแม่โอ้นี่ก็ สุดยอดแล้ว มีพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นทรัพย์ภายในสุดยอดแล้วเป็นอริยทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกก็ดี ค่อยๆทำงานไปเก็บเงินไปแต่ว่าในที่สุดมันก็หมดไป ตายไปก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะ มันก็ต้องหมดไปเพราะมี ความเป็นไม่เที่ยงเป็นมีสภาวะมันไม่แน่นอนไม่เที่ยงอยู่แล้ว ความสุขภายในสำคัญกว่าดีกว่าสูงกว่า แต่ความสุขภายในเป็นสิ่งที่เราต้อง พัฒนาให้มีขึ้นเหมือนกัน ไม่ใช่มันจะลอยมาจะขอพรจาก พระหรือเทวดา หรือใครก็แล้วแต่ ขอได้อาจจะเกิดความรู้สึกสบายใจ ชั่วขณะหนึ่ง แต่ในที่สุดความสุข มันต้องเกิดจากเหตุ จะขออย่างเดียวก็ไม่พอเป็นเหตุนิดหน่อย อาจจะเป็นเหตุให้เรา ตั้งใจทำความดีต่อไปแต่ว่าเราต้องมีการกระทำด้วย ความสุขภายในเกิดจากการกระทำเหมือนความสุขภายนอกก็ต้องเกิดจากการกระทำ ภายนอกเราไปทำงาน เก็บเงินขยัน ความสุขเกิดได้ในปัจจัยทรัพย์สมบัติความรู้ที่เราหาได้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิต แต่ความสุขภายในก็เหมือนกันเราต้องมีการกระทำเราต้องค่อยๆสร้างพลังบุญกุศลขึ้นมา เช่นสร้างสติด้วยการภาวนาให้สร้างตัวผู้รู้ขึ้นมาในใจ เพราะว่าถ้าเรามีตัวผู้รู้เฝ้าดูจิตใจของตนมันจะเป็นยังไง เราจะมีความรู้ชนิดที่จะแยกระหว่างบุญกับบาปได้ พอความคิดความนึกที่เป็นบาปอกุศลเข้ามาในใจเราจะเห็น เห็นทันทีแล้วก็แยกออกได้ สอนตัวเองดักเตือนตัวเองให้ปล่อยวางได้ เพราะมีสติมีตัวผู้รู้ ตัวผู้รู้นี้มันเกิดจากอะไร ก็อันดับแรกก็ต้องเกิดจากการฟังธรรม ฟังธรรมเห็นประโยชน์ของการอบรมจิตใจของตน อันดับที่สองต้องเกิดจากการความเพียรพยายามของเรา ก็ที่ว่าให้เราหาเวลาแต่ละวันแต่ละวันนั่งสมาธิฟังธรรมสวดมนต์ จะเป็นเหตุให้เกิดสติขึ้น เหมือนคนนั้นเขาบอกอ๋อมาวัดบ่อยๆเจริญอานาปานสติฝึกกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก สักระยะหนึ่งก็เริ่มจะเข้าใจอ๋อลมเป็นที่พึ่งได้ เวลาจิตฟุ้งซ่าน ไม่ใช่เฉพาะเวลาอยู่วัดและเวลานั่งสมาธิแต่ในชีวิตประจำวันเขาสังเกตตัวเองจิตใจฟุ้งซ่าน เขาจะกำหนดสติอยู่กับผู้รู้สักพักหนึ่ง ความฟุ้งซ่านก็จะดับลงไปหายไป ถ้าฟุ้งซ่านนิดหน่อยก็จะดับเร็ว ถ้าฟุ้งซ่านมากในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ใช้เวลาหน่อย แต่เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาได้ผลกำหนดอานาปานสติได้ผลก็ทำให้จิตใจของตนสงบได้ พอจิตใจนิ่งสงบสว่างก็จะเห็นความจริงว่าความฟุ้งซ่านไม่ค่อยมีแก่นสารไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเป็นแค่อารมณ์ของใจ นี่คืออานิสงส์ของการฝึกสติ ฝึกสติอยู่ในศีล ฝึกสติอยู่กับธรรมะ อยู่กับภาวนา อยู่กับจิตใจของตน จะทำให้ปัญญาเกิด จะเห็นตามความเป็นจริง เช่นจะเห็นอารมณ์ของใจ เช่นความคิดฟุ้งซ่านในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จะเห็นเออความคิดอันนั้นเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับในที่สุดมันไม่มีอะไร เช่นถ้าเรากังวลเรื่องอนาคต เรื่องสุขภาพตัวเอง เรื่องลูก เรื่องเรื่องหลาน เรื่องอนาคตจะเป็นยังไง ถ้าเรากำหนดหายใจเข้าหายใจออกในขณะนั้นตั้งสติพิจารณา จะเห็น ความคิดถึงอนาคตเป็นอารมณ์ของใจแต่ยังไม่ได้เป็นความจริง เป็นความฟุ้งซ่านและก็มักจะขาดเหตุขาดผลขาดปัญญา คือฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆตาม อุปทานเรายึดอะไรไว้บางทียึดตัวเองเราต้องมีสุขภาพดีเราอยากจะมีความสุขอย่างนี้อย่างนั้น เป็นห่วงลูกห่วงสามีภรรยา ห่วงนี่ห่วงนั่น เราต้องสอนตัวเองว่าอันนี้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เป็นความจริงเป็นแค่ความกังวลใจของเรา แม้แต่สิ่งที่ละยากเช่นอดีต คนนั้นเคยมาเบียดเบียนเราพูดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเรา เราต้องสอนตัวเองว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว เราอาจจะเอาความรู้มาจากเหตุการณ์ได้มาเป็นบทเรียน คนอื่นมาเบียดเบียนเราเราจะได้รู้จักนิสัยเขาเราจะได้ระวัง ถ้าเราไม่ต้องไปคบเราก็หลีกเลี่ยงเขาก็ได้หรือเวลาอยู่กับเขาเราต้องมีสติค่อยๆ ป้องกันตัวค่อยๆระวังก็ได้ แต่ที่สำคัญคืออดีตมันก็เป็นอดีต แก้ไขไม่ได้แล้วเราก็ต้องวางไว้ แล้วที่ปฏิบัติก็อยู่ในปัจจุบัน เดินก็ให้มีสติ นั่งก็ให้มีสติทำงานก็มีสติขับรถก็ให้มีสติ ทำอะไรลงไปก็ให้มีสติ พอมีสติแล้วจะรู้ตัวเองมากขึ้นรู้จักกายของตนว่าเรารู้สึกยังไง รู้จักความนึกคิดของตนว่าเรากำลังคิดอะไร แล้วปัญญาจะค่อยๆเกิดว่าเราควรจะทำยังไงแก้ความทุกข์ในใจ เช่นถ้าเรากำลังโกรธโกรธเขา ก็ต้องพยายามหาวิธีวาง อารมณ์นั้นบางทีก็ให้อภัยหรืออย่างน้อยก็ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งที่เราไม่ชอบแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็กลับมาอยู่ที่ใจอยู่ในปัจจุบันให้มีสติอยู่กับลมสักพักหนึ่งแล้วก็ทำอะไรต่อไป ใช้ได้ทุกครั้งที่เรามีความฟุ้งซ่านความทุกข์ใจ ให้กำหนดลมอย่างน้อย กำถอนหายใจเข้าออกลึกๆ สามสี่ ครั้ง ทำให้ใจเย็นลง แล้วค่อยๆพิจารณาเรื่องนั้นต่อไป บางทีคนเราก็ตั้งความหวังผิดในชีวิตเรานึกว่า <coughs> มีโลกรออยู่ข้างหน้าที่จะเป็นโลกที่ สมบูรณ์ไม่มีความทุกข์ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาและเราค่อยๆดำเนินชีวิตไปถึงจุดนั้น <coughs> แต่โลกประเภทนั้นไม่มี แม้แต่โลกสวรรค์ก็ยังให้ความสุขสมบูรณ์แบบนั้นก็เป็นไปไม่ได้เพราะโลกสวรรค์ มันก็ยัง ไม่เที่ยง มียังมีความเกิดแก่เจ็บตาย กิเลสที่อยู่ในใจยังอยู่เวลาเกิดอยู่บนสวรรค์ กิเลสก็ยังเกิดอยู่พร้อมกัน โลภโกรธหลง แต่ทางพ้นทุกข์คืออะไรก็ทางพ้นทุกข์ก็คือเจริญสติแล้วก็พิจารณา ทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งรูปธรรมนามธรรมก็เป็นของไม่เที่ยง มันถูกปรุงแต่งขึ้นก็มีความเกิดดับเป็นธรรมดา ให้เรามีสติตรงนี้ แล้วก็รักษา <coughs> ใจให้มีคุณภาพ มีความคิดที่เป็นประโยชน์ที่เป็นปัญญาอยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆ ให้ปลง ให้ทัน ความจริง นี่เป็นแนวทางที่จะหาความสุขความสงบภายในได้ และจะรักษาได้ด้วย ความสุขภายนอกมี แต่เราต้องรู้เท่าทันว่ามันไม่เที่ยง เดี๋ยวดับ เดี๋ยวเปลี่ยน แต่ความสุขภายในที่เราค่อยๆสะสมมาด้วยการให้ทาน บำเพ็ญศีลอยู่ในธรรม <coughs> ความสุขภายในนี้เรารักษาได้ไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆทำลายกิเลสความโลภโกรธหลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตใจสว่างขึ้น สว่างแสงสว่างที่อยู่ในใจ ถ้าเป็นแสงสว่างของปัญญา มันไม่เสื่อมหายไปไหนหรอก มันอยู่กับเรา อยู่กับเราทั้งชีวิตเลย แต่เป็นสิ่งที่เราก็ต้องค่อยๆอบรมให้มีขึ้น ฝึกสติแล้วก็พิจารณาธรรมจนกระทั่งเข้าใจ เออ มันเป็นอย่างนี้เอง ก็สำหรับวันสงกรานต์ปีนี้ก็จะฝากธรรมะเป็นคติธรรมดักเตือนจิตใจของเราทุกคน ขอให้ทุกคน อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ดำเนินชีวิตตามรอยของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อชาและครูบาอาจารย์ ให้สำนึกใน เมตตาธรรมของพ่อแม่และผู้ปกครอง และก็ครูบาอาจารย์ และพยายามตั้งใจทำความดีต่อไป ด้วยความอดทน ด้วยความเพียรพยายาม <coughs> ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร